สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีกุมลัคนากุมทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ หกไม้เท้านะคะ ไพ่ ควีนถือเหรียญค่ะ แล้วก็เป็นไพ่แปดดาบนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ อ่า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันเหมือนจะดี แต่มันหยุดนิ่ง อืม เหมือนจะดีนะ คุยกันมานาน คบกันมานาน แต่ เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆ ไม่ ไม่คืบหน้าสักทีอะไรประมาณเนี้ย เออ คือที่ผ่านมามันดีหมดเลย ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะ มันดีหมดเลยนะคะ ต่างคนต่างมีการพัฒนา มันเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ แล้วก็พัฒนามาเป็นควีนถือเหรียญนะนะคะ นะ อ่ะ แต่ด้วยความที่มันเป็นไพ่เหรียญนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้า อืม มันมั่นคงไหม มันมั่นคง มันมั่นคงแต่มันไม่หวานนะคะ ทั้งๆที่บางคนน่ะคบกันมาตั้งนานแล้ว มีเกณฑ์ มีแพลนนะคะ ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ บางคนคุยกันมานาน อ่ะ ได้เป็นแฟนกัน คบเป็นแฟนกันมานานนะคะ เป็นหลักปีอะ สามปี ห้าปี เจ็ดปี เอ๊ะ แต่ทำไม เป็นไพ่แปดดาบซะงั้น เป็น เป็น เป็นไพ่ที่ ยิ่งคบกันไป ยิ่งเกิดความชินชา ยิ่งเกิด ความแบบ ยิ่งไม่แน่ไม่นอนอะ เออ เพราะว่าตัวคุณคาดหวังค่ะว่า เอ้ย เราคบกันเนี่ย สามปี ห้าปี เราจะแต่งงานกันนะ อืม เราจะสร้างครอบครัวด้วยกัน ถามว่ามีปัญหาไหม ไม่ได้มีปัญหาเลย ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้นอกใจ แต่ว่า อันนี้ในอดีตนะคะ แต่ว่า กลับไม่พัฒนา กลับอยู่แค่ตรงนี้ ประมาณว่าอีกนิดเดียวอะ คือความสัมพันธ์ถ้าหากว่าเต็มสิบอะ ตอนนี้มันแปดละ อีกนิดเดียวมันจะถึงสิบละ เฮ้ย แต่มันหยุดชะงักซะงั้นแหละ อะไรประมาณนี้นะคะ ทั้งๆที่มันก็เหมือนจะดี แต่ มันดีไม่สุด อืม ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ Lover ค่ะ Hangman ค่ะ และเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะ คุณอาจจะคุยกับชาววันจันทร์ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มีสองกรณี กรณีแรกคือที่มันไม่พัฒนาเพราะว่า เขามีความลับ อืม เขามีความลับว่า เขาซ่อนใครอยู่อีกคนนึงหรือเปล่า นะคะ สำหรับคนที่มีเซนส์ เอ๊ะ นะคะ มีแบบ เอ๊ะ สงสัย ใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ลางสังหรณ์คุณแม่นมาก ลางสังหรณ์คุณชัดมากนะคะ หรือกรณีที่สอง เขาอาจจะมีความลับค่ะ แต่ความลับที่ไม่บอกคุณอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่สามใดๆเลยทั้งนั้น อาจจะเป็นความลับในตัวเขาที่อาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่าง มีความติดขัด อะไรบางอย่างที่ตอนนี้ เขาอาจจะขอเวลา ขอเวลาในที่นี้อาจจะขอเวลาในการสร้างเนื้อสร้างตัวอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะพร้อมที่จะ แบบดูแลคุณให้ได้ดีมากกว่านี้อะไรประมาณนี้ก็ได้ คือไม่ไม่อยากจะจะอ่านเป็นแบบรักสามเศร้าหรือว่าแบบนอกใจอะไรไปทั้งหมดอะนะคะ ไม่ก็พยายามที่จะแบบอ่านให้มันแบบครอบคลุมนะคะนะ ตรงนี้นะคะ ไม่ดราม่านะคะ เออ ไม่รู้สึกว่าแต่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ถึงแม้ว่า นะคะ มันจะมีอะไร ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์อะ ณ ตอนเนี้ย เวลาเนี้ย ภายในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนเนี้ย ความสัมพันธ์มันก็ยังไม่คืบหน้า ความสัมพันธ์มันก็ยังไม่เดินหน้า เพราะมีไพ่แฮงแมนคาอยู่แบบนี้นะคะ อืม แต่ถามว่ายังมีกันและกันอยู่ในชีวิตไหม ใช่ ใช่ ยังมีกันและกันอยู่ ยังรอกันอยู่นะคะ ยังอยู่ในชีวิตของกันและกัน ยังไม่ไปไหน ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะหยุดชะงักหยุดนิ่งก็ตามนะคะ อืม ก็ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก ไม่ต้องเครียด เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่สามดาบ เด็กถือเหรียญ เจ็ดเหรียญ และเป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เอ่อ เอาคำนะคะ ไม่รู้สึกว่าแน่นอนค่ะไพ่สามดาบมันขึ้นมา คุณจะได้รับรู้ค่ะว่า สิ่งที่เขา ปิดบัง สิ่งที่เขา แอบซ่อน มีความลับกับคุณมันคืออะไร สิ่งที่ความสัมพันธ์ เหตุต้นเหตุที่ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้านั้นคืออะไร แน่นอนคุณจะได้รับรู้แล้วมีโอกาสที่คุณจะเสียใจกับ กับสิ่งที่ได้รับรู้นั้น นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ นอกใจ ไม่ว่าจะเป็นความลับที่ไม่บอกที่ไม่เปิดเผย เรื่องต่างๆ อะไรก็ตาม everything นะคะ แน่นอนคุณจะเสียใจคุณจะผิดหวังกับตัวเขา แต่ไม่อยากจะบอกว่าตัวเขาอะ ไม่ได้อยากจะเสียคุณไปนะ อืม เขาจะสำนึกค่ะ แล้วเขาจะกลับมาขอโอกาส ที่จะทำความสัมพันธ์นี้มันดีอีกครั้งหนึ่ง อืม นะคะ คนแบบนี้ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเนาะ อืม นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ถามว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม มันมีไพ่ เจ็ดเหรียญกับไพ่สิบเหรียญเข้ามา ด้วยความที่คุณกับเขาอะคบกันมานานนะคะ มันยากเหลือเกินที่จะตัดกันและกันออกไปนะคะ คุณมีโอกาสที่จะให้โอกาสเขา รอดูพฤติกรรมเขานะคะ อีกอย่างหนึ่งคือความผูกพันมันมากกว่าความรักไปแล้ว ความรักที่มีอยู่มันกลายเป็นความผูกพันเพราะคบกันมานานนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะให้โอกาสเขา มีโอกาสที่คุณจะให้เขาอะค่ะ คือรอดูพฤติกรรมเขาว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงให้คุณได้ไหม เขาจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมของคุณได้ไหมนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ ห้า เหรียญ หก เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่ทาโร่แนะนำว่า ลองให้โอกาสเขาก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร นะคะ ไม่เป็นไร ลองให้โอกาสเขาดู เขาอาจจะสำนึกจริงๆก็ได้ เพราะตามหน้าไพ่เมย์รู้สึกว่าเขาสำนึกจริงๆแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ ถ้าหากว่าคุณจะไปอ่ะ เขาจะขาดใจตายเลยแหละ อืม นะคะ เขาจะขาดใจตายเลยแหละ แล้วเขาก็จะพยายามทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น อีกครั้ง เขาจะจริงจังมากขึ้น เขาจะไม่หยุดนิ่งไม่อยู่เฉยแล้วนะคะ ให้โอกาสเขาแล้วเขาจะทำได้ดีมากกว่าเดิม แต่ ไม่รู้สึกว่าคือไพ่มันบอกแบบนี้นะ คือคุณอะคุณกับเขาคบกันมานานอะอืม ลองให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง ถ้าหากว่าความ ถ้าหากว่าความผิดนี้มันเป็นความผิดครั้งแรก แล้วมันพอที่จะให้โอกาสกันได้ ลองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจเขาก็ได้ ดูไปก่อนก็ได้นะคะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ